ก็ คือจริงๆเคยเรียนทางด้านบัญชีมาค่ะมีพื้นฐานแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมือทำจริงใน ชีวิตการทำงานค่ะก็เลยอยากมาเรียนรู้เพิ่มเติม
เรียนแล้วเป็นไง
ก็เรียนแล้วก็ สามารถทำให้เรามองภาพรวมของบัญชีว่าต้องทำอะไรได้บ้างได้เยอะเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกกล้าในการทำงานขึ้น รู้สึก ดีมากเลยค่ะ
ก็คือมากกว่าเก่าคือความรู้เพิ่มศักยภาพมากกว่าเก่าแล้วคือทำให้มีความรู้เรื่องการพัฒนาบุคคลด้วยค่ะคืออยากให้ทุกคนมาเรียนอีกทีค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุยกับเจ้านายไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่พอหนูมาเรียนก็ที่นี่ก็ถือว่าเครียดนะคะแต่ว่าก็คือให้ความรู้เยอะค่ะก็คือได้จริงๆค่ะแล้วก็คือไปคุยกับเจ้านายได้อะค่ะก็คือเขาก็บอกว่าก็หนูให้แบบให้หนูไปช่วยดูแลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลังมาเรียนนะคะเริ่มทำงานได้1 อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าพอเข้าไปทำงานนะคะเข้าใจระบบงานมากขึ้นว่าอ๋อ ภาษีทำอะไร รู้สึกเข้าใจวงจรของบัญชีมากขึ้นนะคะ
ค่ะคือว่าดีมากค่ะที่นี่หนูก็แนะนำให้เจ้านายมาเรียนด้วยค่ะ
ได้ทำงานด้านบัญชีมัน โดยทั้งหมดอะค่ะคือทำงานเหมือนประมาณ process ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับปิดงบอะค่ะก็เลยมีความว่าตัวเองอยากจะปิดงบได้เพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำบัญชีจริงๆแล้วสุดท้ายตัวเองอยากจะเป็น manager อะค่ะอนาคตนะคะก็เลยบอกว่ามาเรียนตรงนี้ดีกว่าจะได้ ความรู้ที่ตัวเองไม่รู้ไม่เคยทำและทำให้ได้อะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้งานแล้วด้วยค่ะได้งานที่ใหม่ซึ่งตัวเองก็ manage ตั้งแต่บุคคลยันปิดงบค่ะถือว่า ได้ทำจริงๆกับที่เรียนมาเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะก็ขอบคุณที่นี่ด้วยนะคะที่ทำให้รู้สึกตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจและสัมภาษณ์งานผ่านโดยการโดยทางโทรศัพท์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เข้ามาเรียนแล้วก็อยากให้ ก็ได้ความรู้มากขึ้นเข้าใจ ว่าบัญชีต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่า before after ใช่ไหมคะ เริ่มแรกเลยอะมาจากคำว่าไม่รู้ แล้วคำว่าเดี๋ยวแต่พอมาเรียนที่เนี่ยรู้สึกว่าทันที แล้วก็ รู้สึกคำว่า ฉันต้องเริ่มแล้ว ฉันต้องพยายามแล้ว แล้วก็ศึกษาเรียนรู้มากขึ้น เพราะว่ามีความรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้เลยเยอะมากพอมาเรียนที่นี่ก็ ทำให้รู้จักคำว่าศึกษาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนด้วยค่ะ ได้พี่ได้น้องเยอะแยะเลย แล้วก็ได้อาจารย์ที่ดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ในการอบรมคือเรามาเราก็ต้องได้ความรู้ถูกไหมคะแต่นอกจากความรู้แล้วค่ะก็ได้เปิดโลกทัศน์ได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะได้เจอเพื่อนอยู่กับบ้านก็คงไม่ได้เจอเพื่อนๆที่นี่นะคะแล้วก็ได้เจอวิทยากรที่น่ารักพูดเก่งมากซึ่งแบบว่าเหมือนได้เพื่อนแล้วเราได้บัญชีที่คุยเก่งเหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ประสบการณ์ทุกคนก็เยอะแล้วก็พูดเยอะแบบแต่บางทีพูดเยอะจนหนูแบบคือตอนต้นนะคะหนูยังแบบไปตอนต้นไม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบเริ่มเรื่องใหม่แล้วหนูเพิ่งจะเข้าใจเรื่องแรกเองนะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าแต่ว่าพูดสนุกแล้วก็เหมือนมีเทคนิคในการพูดที่แบบว่าถ้าใครที่เริ่มเบื่อปุ๊บพี่ฝนก็จะเปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเลยค่ะไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะลองมากันนะคะ
บัญชีเปรี้ยมากเลยค่ะพอหลังเรียนแล้วก็ทำให้เรามั่นใจในการทำงานมากขึ้นหนูอยากให้ทุกคนมาเรียนค่ะ